สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก็มาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ ดิฉันนะคะ วรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์ค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญนะคะ ก็คืออาจารย์ณัฐนิชขันหลวงค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำกลุ่มสาขาวิชาการพยาบาลอนามัยชุมชนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้อาจารย์เตรียมเรื่องอะไรมาคุยกับเราคะ
ค่ะ วันนี้อาจารย์เตรียมเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า Electronic Cigarette นะคะ ชื่อย่อก็คือ e-cig หรือ e-cigarette หรือทางต่างประเทศเขาเรียกว่า vaping ค่ะ
ค่ะทำไมอาจารย์เลือกเรื่องนี้มาคุยกับเราคะอาจารย์
ค่ะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะ
ดังเสียง
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่นิยมนะคะ แม้แต่นักเรียน
ดัง
นิสิต นักศึกษา รวมถึงวัยแรงงานค่ะ ก็มีความนิยมใช้กันมากขึ้นค่ะ ค่ะ ก็บุหรี่ไฟฟ้านะคะ เดิมทีเนี่ยคิดค้นโดยเภสัชกรชาวจีนนะคะ ในปี สองพันสาม ค่ะ วัตถุประสงค์ของเขาเองเนี่ยเพื่อที่จะให้คนเลิกสูบบุหรี่แบบธรรมดานะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้ว สี่ รุ่นนะคะ รุ่นแรกก็จะเป็นแบบดั้งเดิมเลย ลักษณะคล้ายๆกับบุหรี่แบบเดิมนะคะ ก็ใช้แล้วทิ้งนะคะ รุ่นที่สองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ เอ่อ คล้ายๆกับปากกานะคะ อันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ เติมสารนิโคตินหรือสารแต่งกลิ่นเข้าไปได้นะคะ รุ่นที่สามจะเป็นลักษณะแท้งนะคะ ที่สามารถเติมน้ำยาพวกสารนิโคติน สารแต่งกลิ่นนะคะ หรือแม้กระทั่งในต่างประเทศเองนะคะ เขาเติมเป็นน้ำมันกัญชาเข้าไปนะคะ แล้วรุ่นที่สี่ที่เราจะเห็นกันอย่างแพร่หลายเลยนะคะอาจารย์
ดัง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  อืม
ลักษณะจะคล้ายๆกับแฟลชไดรฟ์นะคะ อันเล็กๆพกพาง่ายนะคะ หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าพอตนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากเลยค่ะ
อืมค่ะก็ปัจจุบันนะคะอาจารย์ก็เราเห็นอยู่เนาะมันมีเรื่องของข้อห้ามห้ามสูบบุหรี่ไฟฟ้าห้ามสูบบุหรี่แล้วก็นอกจากบุหรี่แล้วมีบุหรี่ไฟฟ้าด้วยมันเหมือนกับมันมีกฎหมายเข้ามาไม่ทราบว่าตรงนี้อาจารย์ มีกฎหมายเรื่องอะไรบ้างนะคะอาจารย์เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ ก็เนื่องจากว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเรื่องใหม่นะคะ หลายประเทศเนี่ยก็ต่างพยายามสร้างกฎหมายเพื่อมาควบคุมนะคะ ในประเทศไทยเองเราก็มีกฎหมายควบคุมนะคะ อย่างกรณีผู้ขายหรือผู้ให้บริการบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ผู้ให้บริการเนี่ยหมายความว่าขายพวกน้ำยาสารแต่งกลิ่นอะไรที่เติมในบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ก็มีการควบคุมว่า ตามพรบควบคุมผู้บริโภคนะคะ ถ้า มีการขายบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ก็จะถูกจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกแสน บาทค่ะ กรณีเป็นผู้นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ตามประกาศกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับ ไม่เกิน สิบ เท่าของราคาบุหรี่ไฟฟ้านะคะ หรือกรณีผู้ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าเองนะคะ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน สี่ เท่าของราคาบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
แสดงว่าถ้าเรามีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ก็คือผิดกฎหมาย ถ้าเราเป็นผู้บริโภคอะนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้โทษของบุหรี่ไฟฟ้านะคะอาจารย์มีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีการเติมสารนิโคตินเข้าไปนะคะ ซึ่งสารนิโคตินเองเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเสพติดได้เหมือนกันนะคะ สารนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของนิโคตินที่มีการสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะถูกดูดซึมตั้งแต่ปากคอแล้วก็ปอดนะคะ ซึ่งหลังจากสูบควันจากบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยภายใน สามสิบ วินาทีนะคะ ก็จะมีการดูดซึมเข้าสู่สมองได้เลยนะคะ เมื่อสูบปริมาณมากๆนานๆนะคะ ก็จะเกิดการเสพติดได้ค่ะอาจารย์ สารนิโคตินเนี่ยมีโทษนะคะ ก็จะทำให้โอกาสเสี่ยงต่อเซลล์สืบพันธุ์นะคะ สำหรับหญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ ก็จะมีภาวะของบุตรที่มีความผิดปกติได้ในครรภ์นะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงโรคโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ โรคเบาหวาน เสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า หรือแม้แต่เสี่ยงโรคมะเร็งได้เลยค่ะ
ค่ะ เราที่ฟังดูนะคะ รู้สึกไม่มีประโยชน์เลยนะคะ มีแต่โทษทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เขาเลยห้ามสูบนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ ก็ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ณัชนิชขันหลวงมากเลยค่ะ ในสัปดาห์หน้าอาจารย์ก็ยังอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ หากว่าคุณผู้ชมนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าต้องการติชมรายการค่ะ ก็ส่งข้อความเลยนะคะ ทาง เฟซบุ๊ก สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ หรือว่าทางอีเมลนะคะ NURADIO หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดสองห้า แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันวรวรรณ ทิวารีลม แล้วก็ทีมงาน ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอดเลยค่ะ พบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ